กราบสบายดีพี่น้องกราบสบายดีท่านผู้ชมเด้อ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่เด้อพี่น้อง
โอ้พี่น้องเอ้ย
อัน
ทุลักทุเลขนาดหนทาง
ทางนี่ปุ้ยพี่น้อง รถนี่คือสีมุนไปหลายเติบพี่น้องเอ้ย
เยอะหนทางดำที่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะหนทางเออว่าสภาพรถเฮา
แม่นปุ้ยทางพี่น้องเอ้ย อันเฮืองในยามบ่รอดจักยังหายยังห้อง <laughs> เดี๋ยวอันถ้ารุ่นน้ำกันสิออกได้อยู่บ่ค้ามากกับเขามาได้ก็เกือบบ่รอดค่าแล้วก็ลบล้างอีกถอยเข้ามาอีกพี่น้องเอ้ยเฮ้ยไปไปไปทางเจ้ามาเลยเด้อ
นี่แหละ เออนี่แหละหนทางตัวนี้แหละพุ่งพี่น้องทูมากเลยเนี่ย
ดูพี่น้องเอ้ย คุ้งแล้วก็ทูมาพี่น้องเอ้ย แต่กะ
ยืนไปอีกได้
เฮากะ
ยืนไปอีกได้บ่กล่องยืนไปไหนอีกเด้อเออ
ฮะ แต่ก็สุขใจพี่น้องเอ้ย ได้มาเฮ็ดบุญ
<laughs> คุ้งพี่น้องเอ้ยรถถอย
คุ้งพี่น้องเอ้ยกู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 อยู่ ทางอุ้ย
อยู่ดีมีแฮงเด้อลูกเด้ออย่าเป็นหยังเด้อลูกเด้อดำเหตุบุญได้นี่ลูกเอ้ย
แม่นแหละ
คำคูณคำคูณเนี่ย เหตุบุญเหตุท่านเนาะเป็นสะพานบุญให้ค่ะผู้ใหญ่เพิ่น
แม่นแล้ว
ก็เออเอาให้ทาน
คัน มาฮอดนะเฮาก็ดีใจแล้วอันพี่น้องเอ้ย
อืม
คิดว่าทางซำนี้รถแบบนี้มาได้นะถือว่า บุญหลายเติบได้เฮ้ยข้อยนะว่าคิดไว้นั่นนั้น
อืม
เราก็สิมีบุญนั่นแหละผู้รับกะ
อืมเราดีใจบ่าวโนดเราอยากหายเมื่อกี้
เนาะ
เจะเห็นเยอะ
บ่าวโน้ตเราเพิ่นก็ดีใจแม่นแหละเออเพิ่นอยากหายแม่นข้อยก็
เออเราอยากหาย
จักสิได้เฮ้ยเนาะ
อืม
มันก็ จักสิเว้าแนวใดข้อยนะข้อยบ่จักแนวแนวสิเว้าแบบ คันมาเห็นอะไรแบบแนวใดพ้อ
เจ้าบ่เคยพอเนาะแบบนั้น
แม่น่ะข้อยเพิ่นบ่เคยพ้อหั้นนะ
ข่อยนี่เคยพอกับตัวเอง
สาธุอย่าให้บาปเฮ้ยบ่แม่นความขี้ร้ายของเราอันสำขอทานนี่เอ้ยสาธุให้บาปเราว่าเราไปเลาะเราไปเลาะขอข้าวบ่เราว่า เราหั้นเราเว้าเองข้อยบ่ได้เว้าเราไปเลาะเว้าเองหั้นเราบ่อยากเว้าหั้นนะเราว่าเราน่ะไปเลาะขอนำบ้านนำเมืองไปเลาะขอข้าวมากิน
เออ บ่ เออ อืม เฮาก็ได้กระสอบกระสอบหนึ่งเนาะมาให้เพิ่นมื้อนี้
แม่น ได้ข้าวกระสอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยทางเมื่อพี่น้องเอ้ยอนาถขนาดเลย
ถูพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่
ทูอีกแล้ว อาจจะบ่เก่ง เอ้ยเขาเลย เขาอุกอ่างเลยที่รัก สาวน้ำเพิ่นกะ เพิ่นมีนิสัยดีเนาะเว้าม่วนเนาะเราเนาะเป็นคนเว้าม่วนเนาะ
อืมแม่น เอาน้ำบ่โนดเนาะบ่โนดเพิ่นก็บ่ได้เป็นแบบคนขี้คร้านขี้เกียจปานนั้น เพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดเวียกอยู่พี่น้องแต่
เดี๋ยว เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวสิมีคอมเมนต์มา มือตีนขบนะเบิ่งโลดพี่น้อง
แม่นอันเพราะว่าคนเฮาน่ะสถานที่อยู่มันก็ต่างกันหั้นนะเฮ้ยเนาะมันก็
อืมแม่น
แล้วก็แบบว่า
สภาพแวดล้อมมันมันต่างกัน
แม่นสภาพแวดล้อมมันบ่ได้คือกันพี่น้องเฮาก็ เพิ่นผัดบ่ได้มีโอ้จักสิว่าได้เนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
แบบสภาพแวดล้อมมันต่างกันน่ะสถานที่หรือว่าอิหยังมันต่างกันน่ะนะ คันสิให้ขายเครื่องก็น่าจะขายบ่ได้มีแต่คนในบ้านตัวเองหั้นนะไผก็บ่มีเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
ไผก็ โอ้ย ใครแต่เรากะเนาะ บ่เตียงเพิ่นกะ ซอยไปส่วนหนึ่งเลยเนาะกะ
แม่น
เพิ่นกะ สิไข้แน่กว่าเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย
ไปกลุ่มลายมืออยู่พี่น้อง
แม่นคือเอาข้าวเอาหยังไปให้เพิ่นก็น่าจะกุ้มหลายมื้ออยู่ ซื้อฮอดบักหุ่งบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เฮานี่
เพราะว่าคิดจะเฮาแล้วขึ้นอยากเลย
เฮานี่ซื้อความบังหงเท่านะ
ซื้อบักหุ่งบักพริกไปให้เพื่อเพิ่นอยากตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย ทางพี่น้องเอ้ยบ่แม่นธรรมดาทาง พ้นกระตกทางกระเปื้อนพี่น้องเอ้ย เอาอีกเลยได้พี่น้องเอ้ยเสียนนี่นะเฮ้ย
โอ้ย
โหดร้ายพี่น้องเอ้ยทางน่าจะเป็นทางรถไถพี่น้อง
อืม
เฮ้ยเลย
อืม
คุ้งพี่น้องเอ้ยรถกะ หากบ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ย เฮาอยากเฮ็ดบุญพี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยังซ้ำนี้
เอามาเฮ็ดบุญเนาะ คุ้มครองเฮา
เฮาอยากมาเฮ็ดบุญถึงเฮาไปฮอดมาถึงก็ถือว่าเฮาบุญมีเนาะโอเคเนาะ
อืมแม่น
ผู้ฮับกะโอ้ฮอดเลยนี่โอ้สาธุ
เป็นทางดำเด้อบัดนี้
ขึ้นทางดำเลยพี่น้องเอ้ยสาธุก็ยังไกลเติบอยู่บ้านเฮากะ อีกชั่วโมงปลายพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย เกือบสองชั่วโมงพุ่นแหละ พี่น้องเฮาว่าสิถอยรถกลับพี่น้องเอ้ยกำลังขี่สอกทางดำ เฮืองแนมเห็นแม่เพิ่นกับลูกเพิ่นพี่น้องเอ้ย
กำลังเห็นนั่น
กำลังเห็นเพิ่นนึ่งข้าวอยู่พี่น้องเอ้ยเฮือนเพิ่นนี่นะนี่
หนึ่งข่าว
เพิ่นน่าจะอยู่กับลูกชายเพิ่นพี่น้องเดี๋ยวใส่บ่ไกลลงไปอัน
ไปลงไปถามมา
ถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนเด้อพี่น้อง
สบายดีแม่ ยังอยู่ เฮ็ดยังอยู่ นึ่งข้าวบ่ อยู่ไผนี่น่ะอ๋อ
โอ้บ่แม่นเฮือนเจ้าบ่เอ้ย
โดยเพื่อนคอยกันน้อยจังนี้อยู่บ้านใหญ่พุ่น
โอ
อยู่กระท่อมอยู่พุ่นอยู่
้
นี่ไผอยู่ซั่น
บ้านใหญ่ ฮะ
ย่าบ่
โดยย่า
แม่เฒ่านี่บ่
ไม่เท่านี่แหละ
อ๋อโดย
นำมาแต่วัด
เออ อยู่กับไผแม่เฒ่านี่เจ้าอยู่กับไผ
ไม่เท่านี่อยู่ผู้เดียวไม่เท่าบ่มีลูก
โอ
บ่มีลูกบ่มีผัวผัวก็ตาย
้ แม่แม่เฒ่าอยู่วัดบ่หรือว่าแนวใด
อยู่วัดบ่มีบ่มีผู้อยู่บ่มีผู้เลี้ยงแล้วไปไปอยู่ในวัด
โอ้บัดเฮือนนี่โดนๆมาอยู่เทื่อหนึ่งบ่แม่
บ่อันนี้หันมาแบบไม่เท่านี่เป็นไข้แล้วก็มา
โอ
อ๋อเนาะ
้
เออ
เขาเห็นเขาเขามาแต่ช่วยเหลือเขาเจ้าเขาก็เลย
โอ
อันซอยบ่โนดนี่เด้
้ เออโอ้
เอาข้าวกับแนวกินไปให้เพิ่น
โอ้ อืมอืม
โอ้อีอีแม่อยู่ผู้เดียวเนาะแม่เนาะ
อยู่ผู้เดียว
โดย
แม่นี่
อ๋อ
อยู่ผู้เดียวมาปลุกเฮือนน้อยเนี่ยเพิ่นบ่มีลูกมีเต้าอยู่เลย
โอ้ยไข้แล้วมาอยู่พี่บ่แม่บ่สบายแล้ว
คิด บ่สบายเลยเลยมามาบ้าน
โอ้โดยโดยจ้ะ
อืม บ่มีลูกมีเต้านี่แหละอยู่ผู้เดียว แต่ห้องเอาลูกลานไผ่นี่แหละ ลูกเพิ่นมามานอนเป็นหมู่
โดย
<laughs>
เฮาก็
มันไผ่หาเด้อ
มีเครื่องกินมาให้แม่เอ้ย
เอายังมีติดธงอันติดรถอยู่ไหมเฒ่าเดี๋ยวมาสอยเรือเบิ่งต้นกันเด้อ
โดย โดยโดยโดย
เดี๋ยวมื้อหน้าจั่งใดเดี๋ยวเฮามาใหม่อีก
โดย
อือฮะ
ปรุงไว้ให้เพิ่นเฮ้ยปรุงไว้ให้เพิ่น
เอ๊ะมาหน่อย
เป็นหมี่แม่เอ้ยหมี่แก๊สหนึ่ง
เฒ่าจ้อย
โดยโดย
อยู่ดีมีแฮงนะแม่เฒ่าเด้อ
เอออยู่ดีมีแฮง
อีแม่อยู่นี่แต่โดนแล้วบ่
อ่ะบ่นะหากะอันไปหากะไปตรวจเนี่ยแบบว่าแม่หันพวกเฮือนแล้วบัดมันขึ้นบ่ออกบ่เข้าบ่มีลูกมีหลานอยู่นำก็เลย
โอ้บ่มีลูก
มันจนปัญญาแบบว่า
ลูกลูกน่ะมีอยู่บ่แม่
ลูกบ่มีแม่บ่มีลูกจะเทื่อ
โอ้ บ่มีไผพี่น้อง
แล้วก็เอาผู้นี้ไปอยู่นำบัดนี้
เพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นเลย
อ๋อบ่มีลูกบ่แม่เฒ่าจ้ะ
พ่อบ่มีลูกได้
โอ
แม่สิอยู่อยู่ผู้เดียวก็อยู่บ่ได้ก็เลย
้
ไปหาขออยู่นำยาคู
โอ
อ๋อไปขอ้อยู่นำยาคู
เออไปขออยู่นำยาคู
อ๋อ นี่เด้พี่น้อง
เออ
เพิ่นอยู่นี่เนาะ สภาพพี่น้องเอ้ย ไก่กำลังออกไปแล้ว กำลังออกไปแหละเห็นผ่าน เห็นก็เลยโง่รถกลับมาถอยรถกลับมาเนาะพี่น้อง ก็เลยเพราะว่ามันยังมีของอยู่ติดท้ายรถเราเด้เนาะพี่น้อง ก็เลยแบบ อืม แบ่งให้เพิ่นซะ
อันดินนี่ก็บ่แม่นดินเพิ่นนี่แม่มาปลูกเรือนเพิ่นซื่อๆ
โอ้ ดินเฮือนหลังนี้สิ
ดินเทืองไหนแม่
เฮือนหลังตัวห้างนี่แหละพระเจ้าเพิ่นบ่อยู่พระเจ้าเพิ่นอยู่บ้านหมู่ไข่
อ๋อ
อ่ะ
มองไข่นักล่าบ่หรือว่า
หมู่ไข่ตัวนี้หมู่ไข่ปักเซ่บางไผ่นี่
มอง โอ้โดยโดย โอ้ยดินเพิ่นซ้ำพี่น้องนี่ก็ อาศัยเขาอยู่
ให้เขาอยู่
สภาพรถพี่น้องเฮาก็ บุกน้ำลุยตม โอ้ยแตกนะหมู่เจ้านี่ แตกอะลี แตกพี่น้องเอ้ย ขามัน มาเฮ็ดบุญเนาะได้บุญเนาะกะ ผู้พี่น้องสภาพ คักบ่ แตกเลย สารแม่นทองเมื่อเด้อซะเด้อเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวสิมาใหม่อีก โดยอยู่ดีมีแฮงเด้อโดยสาธุ ออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย สภาพรถเฮา โอ้ยสมสีล่างพี่น้อง สมสีล่างสมสีซ่อม <laughs> อุ้ย กี่ต้ม ดีใจพี่น้องดีใจหลายดีใจหลายที่ได้เป็นสะพานบุญในวันนี้เนาะ บ่คิดหยังหลายพี่น้องเอ้ย เฮามาฮอดมาถึงเพิ่นเนาะ คนที่ เพิ่นให้มาเนาะ มาฮอดมาถึงเพิ่นเฮาก็ดีใจหลาย
นั่นล่ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี
ก็ ขอให้อ่าบุญ อ่าค้ำจุนเนาะครอบครัวท่านเนาะ
แม่
ให้อยู่ดีมีแรง แล้วก็ ท่านผู้ชมซุหม้องซุบ่อนเนาะจงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นเด้อ
แม่ลูกก็ขอให้อีแม่มีอันสุขภาพเข้มแข็งเด้อแม่เด้อให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะให้เพิ่นอัน มีโชคมีลาภเนาะเฮือนก็ให้พรเอาเวน
นั่นแหละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อ
นั่นล่ะ พอกันใหม่
พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย หกโมงแล้วพี่น้อง